บ้านทุ่งพระสามัคคีมีความสุข
โรงเรียนบ้านทุ่งพระ ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว มีครูจำนวน สิบหก คน นักเรียน สองร้อยแปดสิบสาม คน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ทั้งกายใจไม่เกียจคร้าน
โรงเรียนบ้านทุ่งพระ ได้ดำเนินกิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า โดยเล็งเห็นว่า เห็ดนางฟ้าเป็นอาหารประเภทโปรตีน แทนเนื้อสัตว์ได้ ดูแลง่าย ให้ผลผลิตเร็ว และสร้างรายได้ให้นักเรียนได้ดี จึงได้เพาะเห็ดนางฟ้าขึ้น ได้ส่งเห็ดนางฟ้าให้โรงอาหาร ทำเป็นอาหารกลางวัน จำหน่ายให้กับผู้ปกครองที่มารอรับบุตรหลาน และจำหน่ายที่ตลาดในหมู่บ้าน หากมีเห็ดเหลือมาก ก็นำมาแปรรูปอาหาร เช่น เห็ดสวรรค์ ทอดมันเห็ด แหนมเห็ด ซาลาเปาไส้เห็ด และได้จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายในการเพาะเห็ดนางฟ้าอย่างเป็นระบบ เมื่อก้อนเห็ดหมดเชื้อ ก็นำมาทำปุ๋ยใส่ต้นไม้ได้ เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า
เป็นคนดีมีความรู้อยู่อย่างพอเพียง เปล่งสำเนียงไพเราะสนอคำ รักชาติศาสน์กษัตริย์เราเคร่งครัดอยู่ทุกอย่างสรรสร้างความสัมพันธ์ไว้ในชุมชน อยู่อย่างไทย
โรงเรียนบ้านทุ่งพระ ได้ดำเนินงานตามกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนคุณภาพ คือ เป็นโรงเรียนสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย มีความเข้มแข็งด้านวิชาการ เป็นโรงเรียนทำมาหากิน มีอาชีพ บริการเครือข่ายและชุมชน จึงได้รับคัดเลือกให้เป็น โรงเรียนดีประจำตำบล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นโรงเรียนทำมาหากิน มีอาชีพ หนึ่งโรงเรียน หนึ่งอาชีพ หนึ่งผลิตภัณฑ์
เริ่มต้นกันในโรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนดีประจำตำบล ของเราทุกคนชุมชนเชิดชู โรงเรียนดีประจำตำบล ของเราทุกคนชุมชนเชิดชู ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันสู้สู่ประตูคุณภาพแห่งการศึกษายุคใหม่ มีคอมพิวเตอร์แลบภาษากีฬาดนตรีสวยสะอาดร่มรื่นดีมีทั้งความปลอดภัย สร้างชนสร้างชาติมั่นคงเกรียงไกร